หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆพระเจ้าค่ะ
อีหญิงสองผัวชั่วชาติ หญิงอย่างเอง อยู่ไปก็รังแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชายที่ใกล้ชิด เป็นเสนียดแก่แผ่นดิน ออกยายมราช เอาอีนี่ไปประหารชีวิตที่ตะแลงแกง
ไหนก็ไหนๆแล้วขอไปเปลี่ยนเส้นเรื่องหน่อยแล้วกันนะ สวัสดีค่ะเอ่อ อืม ต้องพูดว่ายังไง พูดตามปกติได้ไหมเจ้าคะ จริงๆแล้วคือ อืม ข้าพเจ้าอยากจะมาแนะนำท่านสามข้อ เพียงแค่สามข้อเท่านั้น ฟังเสียก่อน ตอนนี้ข้าหยุดเวลาทุกอย่างไว้หมดแล้ว มีแค่เราสองคนที่รู้กัน โอเค อ่ะ ข้อที่หนึ่ง นางไม่ได้สองใจหากท่านฟังดีๆ ท่านจะรู้ว่านางรักเพียงขุนแผนแค่คนเดียว ข้อที่สอง คดีนี้ไม่จำเป็นต้องคอขาดบาดตายขนาดนั้น เพราะว่า นางเนี่ย ก็รักขุนแผนแค่คนเดียวไง แล้วมันไม่ได้มีในอาญาว่าถ้ามีสองผัวสามเมียจะต้องสังหารกันนะ ไม่มี ท่านไม่ได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัดทิ้ง และข้อที่สาม จริงๆแล้วถ้าท่านมองเห็นรอบข้างมากกว่านี้มากกว่าแค่ขุนช้างขุนแผนแค่สองคน ท่านจะรู้ว่านางก็มีลูกคือพระไวยและแม่ของนางก็ยังไม่เสียชีวิต ดังนั้นแล้วท่านควรจะให้นางไปอยู่กับแม่ของนาง หรือลูก ของนาง ส่วนสองคนนี้ก็ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันอีก เท่านั้นพระเจ้าค่ะ เท่านั้นเลย ก็ ข้าพเจ้าก็มาเพียงเท่านี้ ต่อให้ท่านจะอึ้งยังไงก็ เก็บไปพิจารณาด้วยนะพระเจ้าค่ะ โอเค คืนนี้นอนหลับฝันดีจบ